แม่หนูขอไปเล่นน้ำสงกรานต์กับไอ้ป้อมนะ
ไม่ต้องไป โควิดเยอะแยะนะไม่กลัวเหรอ
ใช่แม่ไม่ต้องให้พี่นาไปอย่าเสือกค่ะไม่ใช่เรื่องมึง นะแม่นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วอะ
ก็บอกว่าไม่ต้องไปไงถ้าติดโควิดนะมึงจะทำยังไง
โอ๊ย แม่อะสมน้ำหน้า เสือก พี่นา เบาๆจะแอบไปเล่นน้ำสงกรานต์เหรอเอออย่าบอกแม่นะ
หนูจะบอกแม่แม่ มีอะไรหรือเปล่าลูก
พี่นาจะหนีไปเล่นน้ำสงกรานต์แม่
อีนาแม่บอกว่าไม่ต้องไปมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
เออไม่ไปก็ได้มึงไอ้ตุ่นนะ จำไว้ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเล่นเล่นเกมดีกว่า สมน้ำหน้าพี่นาไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วมึงจำไว้เลยนะไอ้ตุ่นหนูไม่จำหรอกค่ะว่ามึงทำอะไรไว้กับกู มึงอย่ามาเปะปากกูนะ
อีนามึงอย่าไปว่าน้องนะ
เออหนูทำอะไรก็ผิดหมดแหละหนูไม่ใช่ลูกรักแม่เหมือนไอ้ตู่นี่
แล้วนี่อะไรเล่นแต่เกม
โอ้ยแม่เล่นทุกวันก็ดีทุกวันไงแม่
ยังไง
อยากรู้แม่ก็ดูใต้คอมเมนต์สิ
เออแต่ตอนนี้มึงไปช่วยพ่อมึงแบกดาวเสาร์ขึ้นรถไป
แล้วแม่ทำไมไม่ใช้ไอ้ตู่บ้างล่ะ
น้องมันยังเด็กอยู่มึงอะไป
เออมึงไอ้ตู่